แมนยูหลุดท็อปโฟร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายแชมป์พรีเมียร์ลีกพร้อมระบุ 20 อันดับครบซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้าได้มีการคำนวณทำนายแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้พร้อมระบุทั้ง 20 อันดับ หลังจากผ่านไป 4 เกม เป็นประจำทุกปีที่ทุกฤดูกาลออปต้าเว็บไซต์เก็บสถิติชื่อดัง จะมีการคำนวณหาแชมป์พรีเมียร์ลีกออกมาให้แฟนบอลได้รับชมกันผ่านการคำนวณจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์กว่า 10,000 ครั้ง เพื่อประเมินทุกเกมที่จะเล่นระหว่างเวลานี้ถึงช่วงพฤษภาคมปีหน้า และในหัวข้อพรีเมียร์ลีก 2023-24 Season Prediction September Update ได้มีระบุทั้ง 20 อันดับของลีกสูงสุดเมืองผู้ดีออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทีมแชมป์ยังคงเป็นแมนซิตี้ที่มองว่าจะคว้าแชมป์ได้เป็นซีซั่นที่ 4 ติดต่อกัน จากศักยภาพทีมที่ไม่แตกต่างจากทีมเดิม อันดับที่ 2 เป็นของลิเวอร์พูลที่มีการเสริมทัพที่น่าสนใจ ตามมาที่อันดับที่ 3 เป็นของอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องจากซีซั่นก่อน อันดับที่ 4 ตกเป้าเป็นของสเปอร์ที่เหล่าบรรดานักเตะใหม่ต่างทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่อีกหนึ่งทีมมหาชนอย่างแมนยูไนเต็ดถูกคำนวณว่าจะจบในอันดับที่ 5 ส่วนที่ 3 ที่คาดกันว่าจะตกชั้นจากการคำนวณครั้งนี้ ก็คือเอเวอร์ตันในอันดับที่ 18 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในอันดับที่ 19 และบ๊วยของตารางเป็นของลูตันทาวน์ 20 อันดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากการคำนวณของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้า 1 แมนซิตี้แชมป์ 2 ลิเวอร์พูล 3 อาร์เซนอล 4 สเปอร์ 5 แมนยูไนเต็ด 6 ไบรตัน 7 นิวคาสเซิล 8 เวสต์แฮม 9 แอสตันวิลล่า 10 เบรนท์ฟอร์ด 11 คริสตัลพาเลซ 12 เชลซี 13 ฟูแล่ม 14 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 15 วูล์ฟแฮมป์ตัน 16 บอร์นมัธ 17 เบิร์นลีย์ 18 เอเวอร์ตัน ตกชั้น 19 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ตกชั้น 20 ลูทาวน์ตกชั้น ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว The Tiger ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ